วันนี้เนี่ยก็เลยจะลองสอนทำ cold brew กันเลย เดี๋ยวกาแฟวันนี้เป็นกาแฟที่ผมคั่วเองเป็น คือบอก process ไม่ได้แล้วก็ origin ไม่ได้ด้วย หอมมากเลยกาแฟดีๆนะครับแค่โดนน้ำเนี่ยมันก็ส่งกลิ่น aroma flavor อะไรต่าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ AfterTaste ในซีรีส์ของ Coffee นะครับ วันนี้ก็กลับมาที่ Coffee Lab ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สถานการณ์ต่างๆของเรื่องโควิด -19 ของเราเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นเนาะก็ตอนนี้เนี่ยผมก็เริ่มที่จะกลับมาทำตัวร้าน Friendly Neighborhood นะครับ เป็น cold brew สกัดเย็นนะครับ ก็ให้ทุกๆคนได้ลองชิมกันแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเอาไปส่งตามร้านต่างๆ ที่ผมเคยไปวางไว้หน้าร้านเขานะก็เลยวันนี้เนี่ยถือวิสาสะว่าไหนๆก็ทำแล้วนะครับ ก็เลยจะลองมาสอนทำ cold brew กันเลย ซึ่งวิธีการทำ cold brew จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ยากเลย มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากแล้วทุกคนก็ทำได้ที่บ้านเลย แบบว่าไม่ต้องมีอุปกรณ์ยังทำได้เลยเอาจริงนะครับ เราสามารถที่จะไปร้านกาแฟนะครับ แล้วก็บอกเขาว่าเฮ้ยบดกาแฟเป็นแบบระดับ cold brew ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ซื้อเมล็ดกลับมาเนี่ยแล้วก็มาแช่ใส่น้ำแช่ตู้เย็นแค่นี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้มีอะไรยาก ส่วนที่เป็นความจะอร่อยหรือไม่อร่อยของ cold brew เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเมล็ดกาแฟที่เราใช้ซึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าเมล็ดกาแฟที่อร่อยเนี่ยจริงๆแล้วมันมีแค่แช่น้ำเนี่ยมันก็อร่อยแล้วเนาะไม่ต้องแบบว่าใช้ความพิถีพิถันอะไรมากมายนะครับหรือรวมถึงความสามารถในการชง แต่วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเผยความลับนิดนึงก็ไม่ใช่ความลับหรอกจริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นสูตรของผมเองนะครับซึ่งเราทำ cold brew นะครับซึ่ง cold brew ของผมเนี่ยปกติแล้วเนี่ย1ขวดที่เราใส่นะครับก็ขวดของผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะใช้ขวดประมาณนี้ครับซึ่งมันจุได้ประมาณ 180 ml แต่ 180 ml เนี่ยมันจะถึงแค่คอขวดเลยนะครับแต่ปกตินะเราจะจุแค่สักแค่ตรงกึ่งคอขวดนะครับประมาณ 150 ml ซึ่ง 150 ml เนี่ยผมมาใช้กาแฟที่มันอยู่ข้างในเนี่ยประมาณ 13-18 กรัมนะครับก็ขึ้นอยู่เมล็ดกาแฟขึ้นอยู่กับพื้นที่ต่างๆ ก็ให้อยู่ที่ range ประมาณนี้แล้วกันสามารถไปปรับใช้กันได้นะสำหรับขวดแบบนี้นะครับสำหรับที่ใครอยากจะทำ cold brew แบบแช่ตู้เย็นไว้กินเองก็ได้หรือไว้ทำขายก็ได้นะคราวนี้นะครับวันนี้ก็จะมาโชว์เรื่องของการทำ cold brew เนี่ยโดยใช้ตัว French press นะครับซึ่งตัวนี้เป็น French press ของ Starbucks นะครับอันนี้น่าจะเป็นของ Star นี่เป็นของ Starbucks นะครับอันนี้เองเนี่ยมันก็ทำได้กันนะครับแล้วก็อัตราส่วนน้ำเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนาะว่าผมใช้ประมาณ 13-18 กรัมนะครับต่อน้ำประมาณ 150 ml เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะลองทำดูเล่นๆสำหรับเจ้าตัว French press ตัวนี้นะครับสามารถใส่น้ำได้ประมาณ 300 ml นะครับถ้าเทียบกับเป็นกาแฟ cold brew ทั่วไปเนี่ยครับมันก็จะประมาณ 2 เสิร์ฟเนาะซึ่ง 2 เสิร์ฟเนี่ยผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะใช้กาแฟนะครับเดี๋ยวกาแฟวันนี้เป็นกาแฟที่ผมคั่วเองนะครับเป็น คือบอก process ไม่ได้แล้วก็ origin ไม่ได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาละกันแต่อันนี้รสชาติโอเคหอมหวานอร่อยถ้าใครที่ชอบ cold brew ที่มีรสชาติที่ค่อนข้างจะแบบเข้มขมหน่อยนะครับก็อาจจะเพิ่มโดสไปให้ถึงประมาณ18กรัมต่อน้ำ150 ml นะครับก็เพิ่มไปได้เลยหรือว่ายังเข้มไม่พอเพิ่มไปได้อีกนะเต็มที่เลยนะครับarea ของ origin กาแฟเนี่ยก็แนะนำเป็นเมล็ดไทยเนาะมันน่าจะแบบให้ body ที่สูงๆหน่อยนะครับข้อดีของการทำ cold brew เนี่ยมันจะมีความ sweetness ที่ค่อนข้างสูงกว่าวิธีอื่นๆเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ความร้อนเนาะเวลาที่น้ำกาแฟมันถูกสกัดออกมาเนี่ยมันจะถูกความเย็นละลายพวกสารละลายที่อยู่ในกาแฟออกมาค่อยๆละลายออกมานะครับแต่ว่ากรดเนี่ยมันจะถูกละลายออกมาได้ดีนะครับในกรณีที่เป็นน้ำร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยกาแฟก็จะของคุณมันก็จะไม่เปรี้ยวมากนะครับอย่างโซนที่เป็นกาแฟเปรี้ยวๆเนี่ยมันก็จะอาจจะไม่เปรี้ยวอย่างเช่นดอยช้างอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นเมล็ดคั่วอ่อนหรือคั่วกลางนะครับมันจะอาจจะมีติดเปรี้ยวมาด้วยแต่พอมาทำ cold brew เนี่ยก็จะไม่มีเปรี้ยวไม่เห็นเลยแต่ว่า body เขาก็ยังดีอยู่นะครับเมล็ดกาแฟอีกสไตล์หนึ่งนะครับซึ่งเหมาะกับการทำ cold brew เช่นเดียวกันนะครับก็คือโซนเอธิโอเปียหรือโซนแอฟริกานั่นเองนะครับเคนยาเอธิโอเปียทั้งหลายเหล่านี้เขาก็จะดึงรสชาติความ sweetness ออกมาได้ดีนะครับควบคู่ไปกับมีกลิ่นอายของดอกไม้ผลไม้เบอร์รี่ติดเข้ามาด้วยนะครับก็เป็นรสชาติที่อร่อยมากเลยทีเดียวซึ่งร้านผมเนี่ย Friendly Neighborhood นะครับก็ใช้กาแฟสไตล์โทนแอฟริกาซึ่งเป็นส่วนใหญ่เนาะเอธิโอเปียในแต่ละ area หรือ region ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะไปเลือกกันแล้วกันว่าจะใช้ตัวไหนส่วนใครอยากได้ balance ระหว่างเนื้อกับอโรมาเนี่ยก็เหมือนเดิมครับไปพวกอเมริกากลางเนาะโคลอมเบียคอสตาริกาบราซิลอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะไปเลือกกันได้สำหรับกาแฟที่เหมาะกับการทำ cold brew จริงๆแล้วเนี่ยกาแฟ cold brew เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสามารถทำได้ทุกเมล็ดเลยนะไม่เกี่ยงเลยว่าเป็นเมล็ดกาแฟโซนไหนเลยแล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกาแฟรสชาติประมาณไหนแต่ว่าที่ผมไม่อยากแนะนำเนี่ยก็คืออย่าให้กาแฟมันคั่วเข้มมากจนเกินไปนะครับเวลาคั่วเข้มมากเนี่ยความเป็นอโรมาเนี่ยมันต่ำมากๆอยู่แล้วความเป็น flavor เนี่ยมันต่ำมากๆอยู่แล้วนะครับมันทำให้เวลาเราแช่กาแฟ cold brew ออกมาเนี่ยมันจะเหมือนกับเราเอาน้ำไปล้างแบบถ่านออกมานะมันคือ flavor มันจะแบบไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่ามันจะมีความเข้มขมของมันอยู่ผมว่ารสชาติไม่อร่อยสู้คั่วกลางและคั่วอ่อนมากกว่านะครับผมว่าคั่วกลางเนี่ยน่าจะเหมาะที่สุดนะครับ body ก็ยังดีกลิ่นก็ยังดีอยู่แต่คั่วอ่อนเนี่ย body อาจจะบางไปนิดนึงสำหรับการทำ cold brew นะ คราวนี้เนี่ยไอตัวเมล็ดกาแฟของเรานะครับก็คือเราจะใช้เบอร์บดเนาะก็เมื่อกี้เราบอกเนาะอันนี้เราทำ2เสิร์ฟนะครับผมใช้เมล็ดกาแฟสัก15 กรัมต่อ1เสิร์ฟแล้วกันนะครับ15 กรัมต่อ1เสิร์ฟเนี่ยก็เราก็ชั่งทั้งหมด30 กรัมเนาะ อันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นเมล็ดกาแฟไทยนะแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็น double anaerobic อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนที่ผมรับ green bean มาเนี่ยผมก็ไม่ได้ซักไซไล่เลียงอะไรเขามากนะครับเมล็ดกาแฟที่ผมไปหามาเองนะครับแล้วก็เห็นว่าชงแล้วมันอร่อยดีก็เลยเอามาเลยนะครับไม่ได้ถามว่า origin อะไรยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะครับ30 กรัมโอเคเราใส่เครื่องบดกันเลยนะโอเคสำหรับเบอร์บดนะครับก็เครื่องที่ผมใช้เนี่ยเป็น 600N เนาะเบอร์บดที่ผมใช้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 อยู่ที่แถวๆนี้นะครับก็แล้วแต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับเวลาที่เราจะแช่ในตู้เย็นด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะแช่ไว้ 24 ชั่วโมงปกติแล้วเนี่ยถ้า 24 ชั่วโมงเนี่ยผมจะใช้เบอร์บดสักประมาณ 4.5 นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆคิดว่า 4.5 มันเข้มจนเกินไป ก็สามารถที่จะเพิ่มเบอร์บดไปเป็น 6 เป็น 7 ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเวลาแช่ คือระยะเวลาแช่กับเบอร์บดเนี่ยต้อง balance กันนะครับระหว่าง 2 ที่เนาะวันนี้ผมใช้ประมาณ 4.5 แล้วกัน แล้วก็แช่ประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวบดกันเลยคราวนี้เราได้กาแฟที่บดแล้วมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าขนาด grind size ที่ใช้จริงๆแล้วใช้ประมาณไหนนะครับจริงๆสามารถใช้หยาบกว่าผมได้นะหรือใช้ละเอียดกว่าผมก็ได้นะแล้วแต่คนเลยนะครับเป็น grind size ที่ใช้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสามารถหยาบกว่านี้ได้ละเอียดกว่านี้ได้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆทำแล้วรู้สึกว่าอร่อยที่จุดไหนนะคือโดยรวมแล้วเนี่ยคือใช้ grind size ค่อนข้างที่จะหยาบกว่า drip สูงกว่า drip ก็คือ cold brew นั่นแหละถ้ามันจืดไปนะครับก็สามารถแช่ต่อในตู้ต่อไปได้นะครับหรือว่าถ้ามันเข้มมากเกินไปก็เพิ่ม grind size ได้นะครับก็ต้อง balance กันเนาะอันนี้วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยก็แค่ใส่ลงไปในนี้เลยครับใส่ไปตรงๆเลยนะครับพอใส่กาแฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเติมน้ำลงไปซึ่งน้ำเนี่ยใช้น้ำเปล่าปกตินะอันนี้ผมไม่ได้ต้มนะมันเป็นน้ำแบบเปล่าเฉยๆผมเตรียมไว้นะครับเติมไปเลยประมาณเท่ากับก็คือเมื่อกี้ประมาณ2เสิร์ฟ300 ml เนาะแล้วก็ใส่ไปเลย300 ml นะครับหอมมากเลยนะครับกาแฟดีๆนะครับแค่โดนน้ำเนี่ยมันก็ส่งกลิ่นอโรมา flavor อะไรต่างๆก็พอจะเดาได้นะครับไม่ต้องลุ้นกันมากว่าอร่อยไม่อร่อยอะไรเงี้ยเนาะคราวนี้มาถึงขั้นตอนการจะแช่นะครับก็คือตัว French press จริงๆแล้วมันจะมีอุปกรณ์พวกนี้มาติดมาด้วยใช่ไหมล่ะก็แค่ถอดน็อตมันออกมานะครับก็คือถอดมันออกมาเลยอย่างนี้เลยเพราะว่าเราอยากจะแช่โดยที่ไม่มีก้านอันนี้ติดไว้ไม่งั้นเดี๋ยวแช่ในใส่ตู้เย็นไม่ได้เนาะมันสูงเกินไปนะครับก็ใส่ไปเลยอย่างนี้นะครับปิดไว้เฉยตู้เย็นนะครับที่เก็บแล้วแบบว่ามีกลิ่นอาหารมีอะไรของสดเยอะๆเนี่ยผมไม่แนะนำที่จะใช้วิธีนี้เนาะหรือจะใช้วิธีนี้อาจจะ wrap ด้วยอะไรบางอย่างไว้นิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้กลิ่นมันข้างนอกเนี่ยมันเข้าไปเก็บในเมล็ดกาแฟเนาะเพราะเมล็ดกาแฟเนี่ยมันมีช่องว่างเป็นรูพุนเยอะนะครับก็คืออันนี้ผมมีตู้เย็นที่แบบเอาไว้แช่ cold brew แบบแช่ที่แบบไม่มีกลิ่นอยู่แล้วนะครับก็เลยใช้แบบนี้ผมก็จะแช่ไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาชิมตอน 24 ชั่วโมงผ่านไปนะครับคือการทำ cold brew เนี่ยเหมือนกับที่เขาจำกัดความไว้ก็คือมันแช่น้ำด้วยน้ำเย็นเนี่ยประมาณ 8 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับถ้าเพื่อนๆรีบนะครับอยากที่จะกินแบบ8ชั่วโมงแล้วได้เลยเนี่ยก็อาจจะแช่วันนี้ใช่ไหมสมมติตอนวันนี้ตอนเย็นใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเสร็จปุ๊บก็สามารถมี cold brew กินได้เลยเนี่ยอันนี้ผมแนะนำว่าอาจจะเพิ่มโดสขึ้นไปนิดนึงโดสให้มันเยอะขึ้นอาจจะเพิ่มไป 18 กรัมนะครับหรือแล้วก็ลด grind size ลงทำให้มันละเอียดมากขึ้นเพราะว่าเวลาการในการแช่ของเรามันสั้นแต่ทำให้รสชาติกาแฟของเรามันดีขึ้นแต่ถ้าเรามีเวลาแช่ยาวๆแบบผมเนี่ยคือประมาณ 24 ชั่วโมงหรือบางคนแช่ 48 ชั่วโมงเลยก็ได้อย่างเงี้ยนะครับก็เพิ่ม grind size เข้าไปได้นะครับก็คือมันต้อง balance กันเนาะระหว่างไอตัว grind size ระดับความหยาบความละเอียดนะครับก็คือถ้าหยาบมากเนี่ยก็ต้องแช่นานแต่ถ้าละเอียดหน่อยก็ต้องแช่สั้นๆลงนิดนึงเพื่อนๆก็ต้องไป balance สมดุล2ตัวนี้ดูนะครับเพื่อให้รสชาติที่มันแบบออกมาดีที่สุดเนาะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปแช่ไว้ 24 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวกลับมาพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปต่อให้ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับไปดูกัน
One eternity later.
กลับมากับ cold brew ของเรานะครับ อันนี้ต้องสารภาพก่อนว่า cold brew ที่เราทำไว้ในคลิปนั้นนะครับ ได้ถูกกินไปแล้วเรียบร้อย เพราะว่าจริงๆแล้วหลังจากที่เราถ่ายคลิปนั้นไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็หายไปเป็นระยะเวลาหลายอาทิตย์ เลยแล้วก็กว่าเราจะได้กลับมาทำคลิปอะไรกันอีกครั้งเนี่ยผมก็คิดว่าคือมันนานเกินไปนะครับสำหรับ cold brew แก้วนั้น หลังจากผ่านมา1เดือนตอนนี้คือผมเริ่มทำใหม่แล้วก็คือทำแบบเดิมทุกอย่างครับแต่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะก็เป็นกาแฟ cold brew สกัดเย็นนะครับเม็ดกาแฟตัวเดิมอะไรตัวเดิมทุกอย่างคราวนี้เนี่ยพอเราแช่ cold brew เราไปได้สักพักแล้วนะครับก็หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เลย นี่ก็คือแช่ไว้ประมาณ 2 วันนะครับตามที่ผมบอกเนาะคือในคลิปแบบผมอาจจะบอกว่า 24 ชั่วโมงใช่ป่ะแต่อันเนี้ยคือมันเลยมาวันหนึ่งนะข้ามมาวันหนึ่งซึ่งผมก็ระยะเวลา 24 ชั่วโมงเนี่ยระยะเวลาที่กำลังพอดีนะหมายถึงถ้าเราบดหยาบเกินไปเนี่ยรสชาติก็ดีอยู่ หรือว่าเราบดละเอียดเกินไปเนี่ยบางทีมันมีเนื้อเยอะขึ้นมา แต่ว่ามันก็เลยรสชาติมันก็พอได้นะครับคือไม่ได้แย่มากนะครับเมื่อเทียบกับถ้าเราบดหยาบแต่เราแช่แค่วันเดียวเนี่ยมันจะไม่อร่อยหรืออะไรประมาณนี้เนาะก็เพื่อนๆลองไปเทียบกันได้นะครับว่าสะดวกแบบไหนมากกว่ากัน คราวนี้เรามาประกอบไอตัว French press ของเรากลับที่เดิมนะครับเพราะว่าเราได้ถอดไปเนาะก่อนหน้านี้จริงๆอ่ะเราไม่ต้องประกอบก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ผมทำให้เพื่อนๆดูว่าถ้าใช้ French press ทำ cold brew ได้ป่ะก็เนี่ยทำแบบนี้นะครับนะเราก็ประกอบกับเข้าที่เดิมนะครับไม่มีอะไรมากต้องบอกว่าความหวานของ cold brew เนี่ยจะไม่เหมือนความหวานของจาก moka pot นะครับ moka pot เนี่ยมันจะมีความหวานคล้ายๆกับคาราเมลเนาะเพราะมันใช้ temp ค่อนข้างสูงมากนะครับความหวานที่ได้เนี่ยมันจะคล้ายๆมีเนื้อแน่นนิดนึงเป็น caramelize นะครับกลิ่นจะเป็นแบบนั้น คือมันมีให้เพื่อนๆนึกถึงเวลาเราทำคาราเมลเนี่ยเราใช้เนยน้ำตาลแล้วก็ไปคั่วในกระทะให้มันไหม้ใช่ไหมก็นั่นแหละคือกลิ่นคาราเมลใช่ไหมแต่ว่ากลิ่นของ cold brew เนี่ยครับมันจะผมว่าเอกลักษณ์เนี่ยมันมาจากเป็น character ของน้ำตาลที่อยู่ในตัวเมล็ดกาแฟนะครับโดยที่ไม่ได้ผ่านความร้อน เพราะฉะนั้นกลิ่นมันก็จะให้ความแตกต่างคือจะมีความ fresh มากกว่า moka pot แต่ก็จะมีความหมักๆผสมอยู่ด้วยเพราะกาแฟของเราเนี่ยมันแช่อยู่ในน้ำนานนะเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นมันก็จะไม่เหมือนกัน ก็เพื่อนๆต้องลองทำดูแล้วเพื่อนๆจะรู้นะครับว่ารสชาติเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ถึงแม้ว่าจะเป็นเม็ดเดียวกันก็ตามเนาะอ่ะคราวนี้เราประกอบ French press ของเรากลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราทำ cold brew ไปแล้วนะครับตัวชั้นของกาแฟเนี่ยผมให้โชว์ให้เพื่อนๆดูนิดนึงเพื่อนๆจะเห็นว่าชั้น layer ของกาแฟเนี่ยมันอยู่ข้างล่างหมดแล้วนะครับข้างบนเนี่ยก็เป็นน้ำกาแฟซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ต้องกดก็ได้นะเราเทตรงนี้กินเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อความเนียบเนาะปกติเวลาทำขายเนี่ยผมก็จะต้องแบบกรองกากออกให้หมดเนาะคือเพื่อนๆกินอย่างเงี้ยกินได้เลยถ้ากินเองนะครับไม่มีปัญหาแต่สำหรับการขายเนาะคนที่เข้ามาซื้อเนี่ยเขาก็อยากจะได้สภาพของสินค้าที่มันแบบดูดีอ่ะดูไม่มีเศษไม่มีมันไม่มีอะไรอย่างงี้เนาะมันก็เลยทำให้เราก็เลยต้องกรอง ก็เลยเราจะกดด้วย French press ก่อนนะครับแล้วซึ่งการกดด้วย French press เนี่ยมันก็ดีระดับหนึ่งแล้วนะแต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่าเราสามารถที่จะช่วยให้มันใสได้ขึ้นอีกด้วยการใช้ตัว dripper นี่แหละโดยใช้กระดาษกรองของ dripper นั่นนะครับเป็นตัวกรองเพราะอันเนี้ยมันจะละเอียดมากนะครับพอกรองเสร็จแล้วเนี่ยคือน้ำกาแฟของเราจะใสกริบเลยเหมือนกาแฟ drip เลย แล้วก็มีอีกเรื่องนึงคือก่อนที่จะไปขั้นตอนถัดไปเนี่ยผมจะมีเรื่องที่เตือนสำหรับเพื่อนๆนะก็คือว่าเวลาเราทำ cold brew อะครับบางครั้งเนี่ยเมล็ดกาแฟของเราเนี่ยมันจะมีความเป็น พวกสารหอมระเหย ซึ่งมันเป็นคล้ายๆกับน้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในเมล็ดกาแฟนะครับซึ่งอันนี้เองเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะมีอยู่ในเมล็ดกาแฟอยู่แล้วเพื่อนๆที่เคยทานกาแฟหรือเคยเห็นเมล็ดกาแฟอาจจะแบบสังเกตในร้าน Starbucks หรือใน Amazon ก็ได้ ก็จะเห็นว่ามันจะมีมันๆเคลือบอยู่ที่บริเวณผิวใช่ไหมซึ่งเวลาเรามาทำ cold brew นะครับด้วยการที่เราไม่ใช้ความร้อนนะไอ้มันๆพวกนั้นเนี่ยมันก็จะถูกสกัดออกมากับน้ำของเราด้วยนะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้ครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีคราบเห็นปะคราบไขมันอยู่ที่บริเวณขอบๆนะครับของน้ำกาแฟ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับกาแฟ cold brew เนาะไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับแล้วก็ไอ้คราบไขมันเนี่ยเราก็สามารถทานได้นะไม่ได้ผิดปกติอะไรเลย แล้วก็เพราะว่าอันนี้เป็นคำถามที่มีลูกค้าผมถามเข้ามาว่ามันเวลาไปวางหน้าร้านแล้วเนี่ยมันจะมีคราบไขมันที่คอขวดอันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆนะครับเพราะว่าในกาแฟเนี่ยมันมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ในนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีไอ้เศษซากพวกนี้อยู่ในกาแฟบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การกรองเนี่ยมันก็ช่วยให้รีมูฟพวกนี้ไปได้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าเวลากระแช่ไว้นานๆเนี่ยไอ้พวกสารหอมระเหยพวกนี้มันก็จะค่อยๆแยกชั้นกับน้ำเพราะว่ามันเป็นน้ำมันเนาะมันก็จะแยกชั้นกับน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีบ้างตามกาลเวลาว่ากันไป เรามาเริ่มกรรมวิธีของเรากันก่อนดีกว่านะครับอันนี้ผมบอกเนาะตรงนี้จริงๆนะกินได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าต้องการจะรีมูฟพวกเศษซากตะกอนผงกาแฟถ้าเราไม่อยากกินนะครับก็ใช้ French press ก็จะช่วยได้ แล้วก็ทำเหมือน French press เลยครับแต่ว่าเวลากดเนี่ยค่อยๆกดนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้ซากกาแฟของเขาเนี่ยมันฟุ้งขึ้นมาจนเกินไปนะครับก็ค่อยๆกดลงไป คราวนี้นะครับน้ำกาแฟที่ได้เนี่ยกากใหญ่ๆเนี่ยมันก็เกือบจะหมดแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาเอาพวกกากที่มันละเอียดละเอียดนิดนึงออกวิธีการเนี่ยก็คือเราจะใช้ dripper นะก็อันนี้เป็น dripper นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษกรองของ dripper นั่นแหละเราก็แค่ทำการเทมันลงไปนะครับเพื่อนๆเวลาเทนะครับให้ค่อยๆเทนะครับเพราะว่าช่วงข้างล่างของตัว กาแฟของเราเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยพวกเศษซากของเมล็ดกาแฟที่ยังหลงเหลืออยู่ ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยมันจะทำให้กระดาษกรองของเราเนี่ยตันเร็วมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆเทช่วงแรกๆเนี่ยไอ้ตรงบนๆน่ะมันไม่ค่อยมีกากกาแฟไงการกรองกาแฟของเราก็จะเร็วนะครับในช่วงแรกแต่ว่ามันก็จะช้าลงช้าลงในช่วงท้ายเพราะว่ามันมีเศษกาแฟที่ไปติดกับตัว กระดาษกรอง drip แล้วจะเห็นว่าสีของน้ำกาแฟเนี่ยค่อนข้างจะสีอ่อนเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระดับการคั่วของกาแฟที่เราใช้เช่นเดียวกันนะครับโอเคเนี่ยช่วงท้ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นจะเห็นว่าสายน้ำของผมเนี่ยมันจะเริ่มขุ่นนะครับคราวนี้อีตรงนี้แหละนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้กระดาษกรองตันเร็วนะครับก็ตอนท้ายค่อยๆเทละกัน คราวนี้เราก็รอนะครับให้น้ำกาแฟมันหยดให้หมดแล้วเราก็จะได้มา enjoy กับ cold brew ของเรานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวรอกันพักหนึ่งละกันเนาะเดี๋ยวรอกาแฟมันหยดเสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับไป โอเคครับกลับมาแล้วนะครับกาแฟกรองเสร็จแล้วนี่เห็นไหมเพื่อนๆก็จะเห็นว่าน้ำกาแฟเนี่ยเขาก็จะใสกิ้งเลยนะครับแล้วก็ไม่มีตะกอนไม่มีเศษซากอะไรมากวนใจเพื่อนๆอีกเลยนะครับเห็นไหมกาแฟจะแบบใสเลยนะครับแล้วก็สีเนี่ยเหมือนไม่ใช่กาแฟนะครับ <laughs> ตรงนี้สีเหลืองใสเลยนะครับแล้วก็กลิ่นหอมมากด้วย วิธีการดื่มเนี่ยผมก็แนะนำว่าดื่มแบบนี้เลยก็ได้นะครับดื่มแบบนี้เลย แบบนี้ก็เลยก็ได้นะครับกินดมกลิ่นมานิดนึงนะครับเพราะว่ากลิ่นของ cold brew เนี่ยมันจะเด่นมากเป็นเอกลักษณ์มากมีความหมักมีความพอดีคล้ายๆกับไวน์เลยแหละคนที่ใช้พวก anaerobic หรือว่า dry process นะในการเอามาทำ cold brew เนี่ยจะได้กลิ่นตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นกว่า process อื่นอย่างเช่น wash process หรือ honey นะคะนี่ก็จะลองลงใส่น้ำแข็งก็ได้ด้วยเดี๋ยวผมใส่น้ำแข็งให้ดูละกันนะครับว่าจะหน้าตาประมาณไหนก็ไปใส่น้ำแข็งมาแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับก็ได้เกือบ2เสิร์ฟเลยแหละนะครับก็ดื่มไปนิดนึงสวยใสเลยนะครับก็สามารถที่จะไปดื่ม enjoy กับกาแฟ cold brew สกัดเย็นที่เราทำเองได้ รสชาติเนี่ยต้องบอกว่าดีเลยนะครับหวานแล้วก็สดชื่นนะครับมีความ fruity หน่อยๆด้วยซ้ำไปนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะไปลองทำ cold brew เองที่บ้านนะอย่างที่ผมบอกแหละมันทำไม่ยากทำได้ง่ายมากผมว่าเผลอๆเนี่ยจะง่ายที่สุดกว่าการชงทุกวิธีเลยนะเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยไม่มีอะไรเลยอะไรสักอย่างที่เอาไว้กรองกาแฟให้ได้นะครับแล้วก็บดกาแฟเพื่อนๆอาจจะแบบว่าไม่มีเครื่องบดนะใช้แบบว่าครกก็ได้นะครับหรือว่าเครื่องบดพริกเนี่ยผมเคยใช้มาแล้วนะแต่ต้องล้างให้สะอาดให้มันแบบกลิ่นหายเรียบร้อยก่อนนะอันนี้ก็จะใช้ได้เหมือนกันแต่รสชาติเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ดีมากนะครับเพราะว่ามันจะมีฝุ่นเยอะพวกฝุ่นเนี่ยมันจะทำให้การกรองของเรามันยากขึ้นด้วยนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเรามีเครื่องบดดีๆเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราได้กาแฟอร่อยขึ้นนั่นแหละแต่ว่ามันถ้าถามว่ามันทำได้ไหมก็ตอบว่าทำได้นะครับไม่ได้ทำยากอะไรเลยแล้วก็มีกาแฟดื่มได้ง่ายๆเลยอาจจะทำไว้วันก่อนหน้านะครับแล้วก็วันถัดไปก็มีกาแฟ cold brew กินเลยที่บ้านขอบคุณทุกคนที่ติดตาม AfterTaste กันมานะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าอยากจะฟังเกี่ยวคอนเทนต์อื่นเกี่ยวกับเรื่อง cold brew หรือมี trick คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่ามันต้องทำแบบนี้หรือลองทำแบบนี้ดูสิมันจะอร่อยมากขึ้นดีมากขึ้นอะไรเงี้ยก็บอกได้หรือว่าอยากจะให้เปลี่ยนเมล็ดกาแฟทำ cold brew แล้วรสชาติยังไงอะไรเงี้ยหรือไม่ตัวไหนที่มันดีกับ cold brew อะไรเงี้ยคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเผื่อเป็นไอเดียให้ผมด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพื่อให้ทุกคนได้ดูกันรสชาติมันออกมาเป็นยังไงสไตล์ไหนอะไรประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับ AfterTaste ในซีรีส์ของ Coffee นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย